กับเราอีกครั้งในช่อง Chaos Studio นะครับกับ Chaos Buddyfight นะ ประจำวันเสาร์อีกเช่นเคย ใช่ไหมครับทุกคน
ได้ครับได้ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับครับ ก็วันนี้หัวข้อของเราคือการพูดคุยเรื่อง
ไม่
Buddyfight ในช่องเลยคลิป Buddyfight ในช่อง ซึ่งก่อนจะไปดูคลิปนี้กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค มาสู่เรื่องที่เราจะพูดกันดีกว่าเนาะ มีใครจะพูดเรื่องอะไรไหมครับ อันนี้ตอบยากเลยดิโอเค คลิป Buddyfight ในช่องเรานะ ก็จะมีหลายคลิปเขาเรียกว่าอะไรหลายแบบอะพูดแบบนี้ดีกว่า
อ่า
ก็คืออันแรกก็คือจะเป็น Buddyfight Talk ที่คือมานั่งพวกเราบทฟังพวกเราบทนั่นแหละ <laughs> ก็อาจจะมีบ้าง นะก็ จะเป็นอันนั้นก็คือพูดคุยเกี่ยวกับการที่กำลังจะมาหรือการที่มาอยู่แล้ว หรือว่าช่วงที่คุณกำลังฟังเราอยู่นี้ นะก็จะเป็นจัดอยู่ใน Buddyfight Talk นะ ต่อไปก็จะเป็น Buddyfight เรียกอะไรอ่ะ Buddyfight Duel อ่ะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ ผมจะ ถ่ายทอดออกมาในการต่อสู้ของ fighter ทั้งสองคนนะ อาจจะมากกว่านั้น นะฮะ ใช่ไหมครับคุณม่อนคุณเปา
ใช
ไม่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 
่
ไอ้นั่นนี่ปฏิเสธลูกเดียวเลยไหม ก็จะเป็นแบบทำนองว่า พูดไงเดี๋ยวสมมุติเป็นคลิปการต่อสู้ระหว่าง deck ของคุณม่อนกับ deck คุณเปาอะไรของนี้ โอเคปะ พอเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เห็นไหมมันเข้าใจง่าย นะ ก็ จะมีแบบอะไรกัน decklist decklist คืออะไรครับพี่เปา อะอะไรนะ ได้
อ่า
พูดหรือเปล่านะเมื่อกี้ได้พูดหรือเปล่านะ พอดีฟังไม่ถนัดพูดใหม่สิผมอาจจะไม่ตั้งใจฟังเองอ่ะพูดใหม่พูดใหม่ ก็นั่นแหละครับนั่นคือช่วงนั้นของเราแล้วก็จะเป็นช่วงที่เราทำเกี่ยวกับ deck list ของ deck แต่ละ deck แบบ deck ที่ เล่นกันเองหรือว่า deck บาง deck ที่ เราไม่ได้เล่นแต่เราอยากโชว์ให้ดู
ใช่ใช่ใช่
นะครับโหอันนี้บอกละเอียดเลยพี่เปา
ตามที่พูดไปอ่ะ
ตอนที่พูดไปโอ้ไม่ธรรมดาเลยทุกคนเลย
เกินเกินเกิน
นะ แล้วก็จะมีแบบ
วอล์กตอนเปิดแบบ
บอก
ตอนนี้นี่แบบเป็นนี่แล้ว
ไปแข่ง
ไม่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 แบบโรงเรียน
อ๋อไม่ไปแข่งกันหน่อยอ่ะไม่ไปแข่งกันหน่อยอ่ะ
เล่นกันเองโรงเรียน
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลาคือแบบมันเร็วเกินไปใช่ไหมครับก่อนที่วงการจะเห็นชื่อพวกเรามันเร็วเกินไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือถ้าเห็นชื่อแล้วมันจะแบบกลัวคนจะทักไงไม่เอา ได้เหรอวะ
Jesus
เป็นไงพระเจ้าเลยก็ อันนั้นนะก็จะเป็นบอกก็คือทำเกี่ยวอะไรครับคุณม่อนอธิบายให้ฟังหน่อยครับ กูทำไม่ได้ไว้ที่แล้วนะเว้ย
อีกที
พูดมา
ฮะ
คือแบบ เหมือนไม่มีสาระแต่ก็มีสาระ
หนึ่งวันของ fighter เหรอ
เป็นถ่ายคลิปพวกเราเดินไปเดินมาของหนึ่งวันของพวกเราเนี่ย
ของ fighter
ว่าหนึ่งวันพวกมึงทำอะไรกันบ้าง
อันนี้นี่หมายถึง Buddyfight ใช่ไหมครับ
เออทั้งหมดเลยอะไรอะไรก็ได้รวมกันทั้งหมดเลย
อ้าว แล้วมาบอกในคลิป Buddyfight
ไม่มันก็รวมด้วยไง
เอาแบบที่แค่ Buddyfight ก่อนเพราะอันนั้นเอาไว้ใส่ช่วงหลักไปเลย ก็ถ้าจะทวนก็น่าจะมีแค่ อะไรนะก็จะมี Buddyfight Talk ก็คือที่พวกเรานั่งบ่นกันนะ แล้วก็จะเป็น Buddyfight Duel มั้ย ช่างอะ ก็คือช่วงที่เราจะมาเล่นกันนะเล่นให้ดูนั่นแหละ
ขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้โหถูกจังหวะเชียว
ผมดูอัจฉริยะเล่นเกมอยู่
แล้วก็จะเป็นช่วงของ
มันก็จะอ้วกอยู่นะ
Decklist ซึ่งเราจะมาให้ดู Decklist พร้อมอธิบาย รายละเอียดต่างๆเนาะแล้วก็ Buddyfight Vlog ก็อาจจะมีเฉพาะแบบงานแข่งแค่นั้นแหละ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะ
เออ
ก็คลิปนี้สั้นๆเพราะ มาแค่พูดเรื่องคลิปเฉยๆนะฮะ ก็สำหรับที่ใครดูคลิปนี้จบแล้วหรือไม่ดูจบอยู่ยังไม่จบก็ตาม
มีอะไรต่อให้ยากกว่านี้อีกหน่อยไหม
ก็อยากให้มีนะมีไหม
เออ
ตัดเข้าฟุตเทจเกม
ไม่เกี่ยวเกมอะไร <laughs> เดี๋ยว โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ไอ้น้องเองไม่เอาคลิปไปเองไม่เอาคลิปเกมไปต่อข้างหลังหน่อยเหรอวะ
สวัสดีครับ ไม่ดีมากโอเคสวัสดีครับ